ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับร้าน Tzarbikeshop วันนี้ผมจะมารีวิวท้ายสั้นแต่งเฉพาะรุ่น CB หนึ่งร้อยห้าสิบ และ สามร้อย อาร์ นะครับผมตัวนี้เป็นท้ายสั้นแต่งของตัวโฉมไฟตากลมนะครับทุกคนก็งานโดยรวมออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะครับผมตัวนี้เป็นงานเคลือบสี powder coat มาทั้งชิ้นนะเป็นสีดำเงานะครับผมโดยความหนาของเหล็กเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่มิลลิเมตรนะครับผมก็งานแข็งแรงมากครับตัวนี้เป็นงานงานตัดเลเซอร์นะมาทั้งชิ้นนะครับผมลองจับดูแล้ว ตัวงานของตัวตัดเนี่ยมันจะไม่มีส่วนขาดส่วนเกินใดๆนะครับผมก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นขายึดเฉพาะรุ่นของ CB หนึ่งร้อยห้าสิบ และ สามร้อย อาร์ อย่างที่บอกนะครับผมโดยจุดยึดเขาเนี่ยจะออกแบบมาให้รองรับพอดีกับจุดยึดเดิมของรถรุ่นนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถเอาไปแล้วถอดของเดิมออกแล้วติดตั้งได้เลยนะครับผมโดยตัวนี้เนี่ยที่พิเศษก็คือจะมีรูยึดสำหรับไฟเลี้ยวแต่งมาให้เพิ่มด้วยนะครับผมสามารถยึดไฟเลี้ยวแต่งได้ทุกแบบเลยนะครับทุกคนก็สามารถเอาไปเลือกใช้ได้ครับว่าอยากจะติดไฟเลี้ยวแบบไหนหรือสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะใส่เป็นไฟเลี้ยวเดิมก็สามารถไปหาเบ้าไฟเลี้ยวเดิมเนี่ยมาใส่เพิ่มได้นะครับทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว โดยตัวข้างหน้านะครับผมเขาจะสกรีนลายมาแบบนี้ไว้สำหรับยึดตัวแผ่นป้ายทะเบียนนะครับทุกคนก็สามารถเอาแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยติดกรอบแล้วก็ยึดกับตัวนี้ได้เลยนะครับผมก็งานแข็งแรงมาก แล้วตัวนี้ก็สามารถพับได้ด้วย โดยลูกค้าเนี่ยสามารถพับหรือปรับระดับโดยการไขน็อตที่ตรงนี้นะครับผมเพื่อพับหมุนปรับระดับได้ตามต้องการเลยนะครับทุกคนก็สำหรับใครนะครับผมที่มองหาท้ายสั้นแต่งใหม่ๆอยู่นะครับผมทางร้านอยากจะแนะนำท้ายสั้นแต่งเฉพาะรุ่นตัวนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ทางร้านขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ